สวัสดีค่ะ ปลูกพืชปลูกสุขปลูกทรัพย์โดยแม่อุ๊พาปลูกทรัพย์ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหกสรรพคุณเด่นของมะระขี้นกกัน เมื่อเอ่ยชื่อมะระขี้นกปุ๊บ เราจะนึกถึงความขมขึ้นมาทันทีจริงไหมคะ และเพราะความขมของเขานี่เองทำให้เรามักจะหลีกเลี่ยงที่จะรับประทานกัน แต่นั่นเท่ากับเราได้ละเลยสิ่งดีๆให้แก่ร่างกายของตัวเอง สรรพคุณของเขามีมากมาย แต่จะขอยกที่ใกล้ๆตัวที่สำคัญสักหกข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง มะระขี้นกช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยชะลอความแก่ชราได้ สอง มะระขี้นกช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านทานโรคให้แก่ร่างกาย ข้อสาม มะระขี้นกช่วยต่อต้านและป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ ข้อสี่ ช่วยป้องกันการหนาตัวของผนังหลอดเลือดแดง ข้อห้า ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในตับ จึงมีส่วนช่วยในเรื่องลดความอ้วนได้ ข้อหก ช่วยบำบัดและรักษาโรคเบาหวาน สามารถลดน้ำตาลในกระแสเลือดได้เป็นอย่างดี โดยออกฤทธิ์ภายใน หกสิบ นาทีหลังรับประทาน เมื่อรู้แบบนี้แล้วจะปฏิเสธมะระขี้นกอีกต่อไปไหมคะ
วันนี้ก็จบกันแต่เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ